นะเราต้องทำงานด้วยกัน ปรากฏว่า ห้าโมงเช้าผมก็บอกเขาก็เลยบอกพี่ผมสกัดได้เข้าเนี่ยนะได้เป็นได้เป็นขวดลิตรมา คนไข้ก็ไปรับขวดลิตรมาไม่บอกไปรับที่ไหนนะ นะวันแรกกินไปยี่สิบซีซี คนไข้มาถึงเนี่ยนะพูดไม่ได้นะสื่อสารไม่ได้เดินไปเดินมาเพ่นพ่าน ใส่เสื้อเองไม่ได้ติดกระดุมเองไม่ได้ เวียงตลอด ปรากฏว่าทานไปยี่สิบซีซีอันนี้คือรายงานอันนี้คือข้อมูลจริงเลยนะ อาการที่ดีขึ้นคือติดกระดุมเองได้ครับจากที่ทำมาไม่ได้เป็นเดือนๆวันที่สองทานอีกหนึ่งร้อยซีซีอารมณ์ดีไม่ตีพ่อแล้ว นะคุณพ่อก็ถูกตีนะโอ้แบบตลอดเลยทดสอบบวกเลขยังไม่ได้ครับแต่พูดจายับยั้งชั่งใจได้ไม่ด่าว่าคนอื่นได้คุณพ่อว่าเป็นสารมหัศจรรย์ขอขอบคุณคุณหมอและชายนิรนามด้วยครับ แล้วถัดมาคุณคุณแม่สามารถใส่เสื้อผ้าได้หลังจากไม่สามารถใส่เสื้อผ้ามาหนึ่งเดือน และหลังจากนั้นเองต่อมาก็เปลี่ยนจากสกัดน้ำร้อนเป็นแบบสกัดน้ำมัน คุณแม่ติดกระดุมเองได้ไม่ไถเรี่ยราดไม่ใส่เสื้อผ้ากลับด้าน แต่ทดสอบสามบวกสองยังตอบว่าสิบอยู่ทานเข้มข้นสองหยดเช้าเย็นใส่น้ำอัดลมสรุปว่าดีขึ้นมาก แต่ว่าเมื่อคืนลืมให้สองหยดตอนคืนโดนทุบเบาๆไปสองสามตุ๊บนะ อัปเดตสามสิบวัน ติดกระดุมเสื้อใส่เสื้อไม่กลับข้างสนทนาเรื่องเก่ากับญาติมาเยี่ยมได้แล้วพูดคุยกับญาติได้แล้ว พอจะถูกต้องอยู่บ้างไม่มีอารมณ์หงุดหงิดไม่มีฉี่ราดสงสัยเป็นความรู้มหาศาลที่ชมรมกัญชาสามารถเลือกชนิดได้ ดูได้ถูกต้อง นี่นี่คือคนไข้สามเดือนนะฮะหลังจากที่หยดกัญชาไปแล้วจากที่พูดไม่รู้เรื่องเลย ขณะนี้เนี่ยพูดกันได้ดีรู้เรื่องนะนี่คือลูกสาว นี่คือลูกสาวเขา นะครับนี่คือในชีวิตผมผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย และในขณะเดียวกันผมก็เห็นมหัศจรรย์อย่างนี้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสันอัลไซเมอร์ไอ้เรื่องปวดทรมานเนี่ยเด็กๆมากเลย นะก็คือปวดใช้ยาอะไรทุกอย่างไม่หายนะพวกเราทุกคนในโต๊ะเนี่ยนะเห็นมาหมดแล้ว ปรากฏว่าหยดสองหยดมาเรียบร้อยเดี๋ยวหยุดยาสามสี่ชนิดได้หมดเลย นะครับและตรงนี้คือตัวอย่างที่สำคัญว่าเมื่อใช้ไปแล้วเมื่อมันไม่ได้หมดฤทธิ์ทันทีทันใดหนึ่งนี่คือสามเดือน ผมบอกได้เลยว่าครอบครัวนี้เนี่ยนะครับเขาเอาโฉนดที่ดิน มาให้ผมสามสิบไร่ มีรูปถ่ายเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอาจารย์ อาจารย์ไปทำชมรมจิตอาสา นะจะทำกัญชาหรือไม่กัญชาก็ตามแต่นี่คือพาร์กินสันอีกโรคหนึ่ง คนไข้คนนี้เนี่ยใช้แค่นี้เอง นะฮะจะจบแล้วนะฮะกับแค่แค่เท่าไหร่เองสองหยดเช้าสองหยดเย็นเอง ลดยาทุกชนิดลงเหลือยาชื่อมาโดป้าเศษหนึ่งส่วนสี่เม็ดกับเศษสามส่วนแปดเม็ดตอนเย็นเท่านั้นเอง นะครับลด สองหมื่นถึงสามหมื่นบาทได้เหลือประมาณเดือนละไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท เรามาดูค่ายาปัจจุบันนะจากอย.เองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรามียาสมองเสื่อมปีหนึ่ง สองพันห้าร้อย ล้านบาท พาร์กินสันนำเข้า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ยาแก้ปวด สองพัน ล้านบาท ยาแก้โรคจิต ยาแก้หดหู่ ทั้งหมดนี้เมื่อคูณด้วยราคาขายจริงคูณได้ สามถึงสิบ เท่า ทั้งหมดนี้คือแสนล้าน ยาโรคมะเร็งอีกประมาณคูณด้วย สิบ เท่าเป็นอีกแสนล้าน เพราะฉะนั้นนี่คือผมจบแล้วอยู่ตรงนี้เอง ตกลงต้องไม่มีการใช้อำนาจลิดรอนสิทธิส่วนบุคคล ท่องไว้เลยนะฮะ กัญชาคือยา ใช้ผิดก็เจ๊ง มันก็คือยา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่มีคำว่าใต้ดิน เราจะไม่มีคำว่าบนดิน เราจะไม่มีคำว่าแพทย์แผนปัจจุบัน ไม่มีคำว่าหมอพื้นบ้าน จะจบป สี่ จะไม่เคยเรียนหนังสือเลย แต่ใช้กัญชาเป็นและถูกวิธี